นี่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้น้องบุ๊งบริ้งจะมารีวิว Kimmon แล้วว่าจะดู จะได้น้องเต้าไม่หรือเปล่า
มิงขาดตัวไหนมิงมีตัวไหนบ้าง
มีตัวนี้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 ตัว ตัวนี้ขาเต้าเม่น
อ๋อ
จะจำไม่ได้
ลุ้นกันนะครับ
โอ้ว้าวว้าวว้าวตับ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 
Kimmon V สอง
Kimmon วี สอง มันจะได้เต้าเม่นหรือเปล่า เต้าเม่นหรือเปล่านะ เต้าเม่น เต้าเม่นจริงๆของทุกคน เนี่ยเต้าเม่นจริงๆ
ไหนอ่ะ
เต้าเม่นจริงๆไม่ได้หลอกทุกคนเต้าเม่นจริงๆฉันไม่ได้หลอก เฮ้ยเต้าเม่น เต้าเม่นเม่น เต้าเม่น
โอ้โหไหนตั้งให้ดูดิตั้งให้โอ้โหน่ารักจริงด้วย นี่เขาชื่อตัวว่า
เต้าเม่น
Kimmon เต้าเม่นเหรอ
Kimmon เต้าเม่นหมุนเท้าได้ด้วย
อ๋อขนสวยนะขนสวยนะตัวเนี้ย ใช่ไหมคะ
แต่นะ
น่ารัก ขนเขาสวยมากเลย
นี่
เอาฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องบุ๊งบริ้งด้วยนะคะอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบุ๊งบริ้ง ไป
ไปดูคลิปกันเยอะๆนะคะ
ไปดูคลิปกันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย บาย
อะไรคะอันนี้อะไรคะ
Kimmon Kimmon
Kimmon เอา อยากได้ตัวไหนจ๊ะอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหน
อยากได้ ตัว ตัวนี้
เขาเรียกว่าอะไรตัวนั้นอะ
เต้าเม่น
เต้าเม่นเหรอแล้วก็อะไรอีก
นี่หมี
เออไป
หมี
ลุย
สีเขียว
ดูสิ ลุยดูสิ
จะได้สีเขียวหรือเปล่า
ลุยดูสิลุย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  Kimmon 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 V สอง Kimmon V สอง
เต้าเม่นปะ หมี
ใช่ที่อยากได้เหรอ
หม
ใช่ป่ะ
ี
ไหนดูดิโชว์ดิ โชว์เพื่อนๆหน่อย
หมีหนึ่ง
ไหนอะหันหน้ามาดิหันหน้าหมีมา
อยากแกะอีกก่อน
โอ้